เอ๊ะ มาที่ไหนอ่ะ เออ กาแล็กซี่ที่สาบสูญ โอ้ โอ้เหมือนเหมือนตัวที่เต้นอยู่หน้านี่เลยอ่ะ หน้าปั๊มปตท <laughs> อุ้ยจืบ นี่ตีลังกาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เลี้ยวได้ด้วยเหรอ อู้ ในข้างในกวง อืมไม่มีเนื้อมีหนัง เฮ้ยมีมีสีอื่นด้วยเหรออ๋อไม่ใช่สีม่วงโอ้ อันนี้กดอ่ะ อ่ะอันนี้กดเอ่อ อาร์ สอง เพื่อลงมา นี่ตัวเขียวเหมือนเดิม ชึบ ชึบใช้เลเซอร์ชึบโอ้ยมีตัวสีเขียวด้วย มานี่มาเออ อันนี้ต้องทำไงอะ อันนี้ตัวอะไร เออตีไปเลยช่างมัน นี่ โอ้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  เนื้อ <laughs> วิน้ำไหลอะชอบทุกคนดูเอฟเฟกต์ดิ น้ำเออโอ้ อาบด้วยสิ นี่ได้มาแล้ว อาบน้ำแอถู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 ไถไถอาบน้ำให้สะอาดแล้วเราจะสุขภาพร่างกายแข็งแรง เขาตีน้ำน้ำกระเด็น อืมว่ามีน้ำแมวอ่ะ <laughs> อ๋อมันพ่นหนามมันพ่นหนามผมว่าโดนแล้วตายแน่ชืบอ่ะกระเด้งมา อันนี้ ไปลบก่อนลบก่อน ชึบ เด้งเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยรอดแล้ว นี่แน่ อันนี้ตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะทุกคน ผู้ปลดปล่อยโมโดคอน ผม ไม่รู้จักนะครับถ้าใครรู้ก็ฝาก ช่วยกันเอ่อ คอมเมนต์นะ หัดข้ามมาเลยเราเป็นคนโกงเกม เราเป็นคนโกงเกมทุกคนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกตก ข้างในมันกวงอ่ะมันไม่มีอะไรเลย ตอนเด็กผมก็เคยกลัวตัวพวกนี้เหมือนกันนะว่าแบบทำไมหน้าตามัน น่ากลัวเสียงก็ดัง คือเหมือนเมื่อก่อนผมกลัวเสียงดังอะฮะ โอ้ โอ้ไม่อืออือนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ชิบชิบ นี่เอ้านี่ไงซ่อนอยู่ตรงนี้ เย้ <laughs> ชืบเว้ยทุกคนใบไม้ลูกไอ้เจ็บไม่เจ็บ เอ้าเริ่มใหม่เลยอ่ะ โอ้โหต้องมาเคลียร์ใหม่ด้วยอืมไม่ต้อง ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย เก็บอันนี้เก็บไปแล้วอันนี้เก็บไปแล้ว ชึบ อ้าวอ้าว อะไรตัวอะไรขโมยไปอืม โอเคมาขึ้นหนึ่งสองอึ๊บ เอามาเอามานี่เอามานี่ เอามานี่ เอามานี่นี่ดอดักเลยเออ เออได้เงินด้วย <laughs> อันนี้ก็เหมือนเดิมต่อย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  เก็บเหรียญเก็บเหรียญมันมันดูดมาอีกแล้วเพิ่งตายไปไม่ใช่เหรอ ฮึม โมโหแล้ว อุ้ยโอ้ เอ้ย เอาใหม่หนึ่งสองเอออีเอ้ยนะฮ่าฮ่า อันนี้ เเอาอ่านไม่ทันเออลืม อึบ แต่ก็น่ามาจากน่าจะมาจากเกมเดียวกันนะคะ เก็บครบแล้ว ชึบ กระโดดเก็บเหรียญก่อนชึบ ไหนชึบ เกมนี้เล่นแล้วต้อง เอ่อขี้งก นะคะ หนึ่ง หนึ่งเออ หนึ่งสองชึบมา เอาถึงครับ น้ำมันเดี๋ยว ต้องเก็บมาเก็บดีกว่า นี่เก็บมาได้แล้วตัวหนึ่ง ฮิฮิฮิ ผู้ติดตามมูโคมูโดคอน เหมือน เหมือนเต่าเนี่ยนินจาเต่าอ่ะ อ๋อแบบนี้มีแค่ห้าตัวเอง เอาเต้นเต้นเต้นออกอ๋อเออ อืมตัวนี้เออ โอ้ได้เงินมาหนึ่งพันกว่าแล้วทุกคน อืมออกมาแล้ว ส่งพวกลูกสมุนกลับเข้าไปในดาวงั้นเราก็กลับเข้าไปด้วย ชืบ มีเครื่องหมายตกใจเราต้องเข้าไปไหมไม่ไปหรอก <laughs> ไปดาวอื่นเล่นให้ครบ จะได้จบแบบสมบูรณ์เอาไหนดี เอานี้ดีกว่าภูเขาไอศครีม หิว ชืบ นี่น่าจะเย็นนะเนี่ย ชึบชึบนี่ตัวนี้แล้วอึบ โอ้ เออต้นไม้เอออ๋อนั่น นี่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 ตัวนะอันนี้ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร ชึบ เอ้ยอันนี้มันตัวละครที่พ่อผมชอบเล่นนี่น่ะทหารรับจ้างในตำนาน อันนี้พ่อผมชอบเล่นผมจำได้ เกมอะไรนะผมไม่รู้เหมือนกัน ชึบ อันนี้มีที่ดึงชึบอ่ามีนี่ ดี ผมชอบความปิก มันคือเรนโบว์ นี่แน่ ขอโทษนะที่มาพังอ่ะอยากได้ ดีนะที่มาพังอ่ะ ถ้าไม่พังก็ไม่รู้หรอกว่ามี <laughs> จิบ จิบ อันนั้นมีอะไรด้วย เดี๋ยว ฝั่งนี้มีเงิน อันอ้าอันนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ยังไม่ยัง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมาก่อน นี่ได้มาอีกตัวหนึ่ง อ๋อ ตัวที่มีแบบพวกสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม X อะไรอ่ะ ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยทุกคนสังเกตปะ คือน่าจะเป็นตัวละครอย่างเช่นตัวนั้นอะที่ เอ้ย เดินตรงขอบได้ไหมอะ เดินได้ไหม ไม่ได้แต่เราต่อยได้ อ๋อได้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  อันนี้มีเสาปีนได้ไหม โอ้ มีเหรียญ มีเหรียญ เอ้ย ไปชืบ อ๋อ มันหนีอ่ะ มันอยู่ให้นิ่งๆจับหน่อยดิ อืมมันอยู่ให้จับหน่อย อันนี้ทางน้ำแข็งเหรอ ชึบ นี่ขี่หัว อึบ แล้ว ผมไม่อยากไปทางปกติเลยอ่ะ อืม ชึบ ดันไป อึบ นี่แน่ เอ้ย ชึบ นี่แน่ จะเก็บมาให้ได้ อือ อ๋อ อันนี้ใช่ไหมที่เขาชอบทำบั๊กกันอะ มหันตภัย ทางจิต อันนี้เขาเหมือนชอบทำบั๊กกันก็คือสลับตัว player หนึ่งกับ player สองใช่ไหม นี่ แต่จริงๆตัวนี้มันต้องบินได้นะ มันก็บินได้อยู่แล้ว อันนี้ไปไหนต่อเนี่ย ไป ชึบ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  อ้อม ตัวอะไรอะ หมู หมู หมูหัน ชึบ แน่ ไม่ได้กินหรอก ชึบ โอ้โห โอ้เอากระจกแตก เออโอ้ นี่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 เคลียร์ให้หมด เคลียร์ให้หมด ดูม อันนี้คืออะไรอะ ชึบชึบชึบ โอ้โห เงิน รวยเละเลย จะเก็บตัวนั้นให้ได้ เออ ได้ได้มาแล้ว ช่วยเหลือได้แล้วตัวหนึ่ง ฮิฮิ ดูหน้าตาสิ หน้าตาเหมือนเจ้าของเกมเลย อืม อืม ไป เก็บ อันเราเราดันไม่ได้ แต่เราจะเก็บเงิน ขอบคุณมาก ขอบคุณนะที่ช่วย นี่ นี่ไง เอาหมู หมู เอามาอีกรอบหนึ่งนะ ผมอยากพาหมูขึ้นไปด้วย เอาพังเลย อือ เอานี่ไงหมูมันเกิดมาเรื่อยๆ มานี่ มาดิ เอ้ย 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 ดึงไม่ทัน ดึงไม่ เอ้ย จะมา มันจะตกไหม เออ มันไม่น่านานแล้วอ่ะ ชึบ อืม หนาว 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 มานี่มา โอ้ มัน มันติดหลุมอ่ะ ยำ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 ไปไปไหน ตรงนู้นไปได้ไหม โอ้พังแล้ว อ๋อมี puzzle ด้วยนี่ อืม ไม่ลองดูก่อนว่ามีอะไรไหม ไป ก็ไปเก็บเหรียญ นั่น puzzle หนึ่งสอง สามอันนี้ผมผมข้ามมันก่อนแล้วกัน อยู่นิ่งๆหน่อยเอออยู่นิ่งๆหน่อยเอออยู่นิ่งๆเออ เก็บได้แล้ว มันขาดไปอันหนึ่งคือตรงนู้น จึ๊บ หามันนี่มานี่ โอ้เราขาดไปตัวนึงอะ ตัวตรงไหนอะ เอาจะร้องไห้แล้วมันขาดตรงไหนอะ อยู่ไหนนะ อืมอืมกิ้งกันไปนะทุกคน อืม ไปชึบ เอาพังอ้าวอ๋อพัง นั่นเจ้าหมูหวัดดี อึ๊บชึบนี่มานี่ อย่าอย่าอ้าว สวยแล้วอือ แล้วทำไงอ๋อนี่ไงมันมีหมูมาเรื่อยๆชึบอืม อือปลาใส่อือ พังไหมพัง อ๋อนี่มีตัวนี้ตัวหนึ่ง ติดขาติด <laughs> ชึบ ปลาเก็บมาเราขาดไปตัวหนึ่งอะตรงไหนอะ อืมผมว่าเราผมกลับไปดูก่อนว่ามันมีผมขาดตรงไหน ถ้าเดิน อ๋อมีสสไลด์อย่างนี้ด้วยเหรอ อ๋อมีสไลด์อย่างนี้ด้วยอุ้ย อืม ขุดหลุมไป โอ้นั่นไงนั่นไงมีตัวขอความช่วยเหลืออยู่ตรงนั้น ชืบชืบ ไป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  ปีนน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยพังพังพังหมดเลย ปีนตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหมปีนตรงนี้ไหมชืบ โอเค เว้ยทำไมต้องปีนลำบากโอ้ย ไอตัวนี้มันติดบั๊กอะ อ่าฮะ ขึ้นไปเก็บจะไป ทำไมทางขึ้นมันลำบากจัง อ๋ออ้าว เออเออ เก็บครบแล้ว นินจาปริศนาเมื่อกี้อ่านทัน นี่หนาวหนาว หนาวนี่ทุกคนดูแอนิเมชัน ชีบนี่นี่ต่อยต่อยตอนสเก็ตไปด้วย เขาทำดีมากเลย ถึงถึงว่าติด top เกมที่ดีที่สุด สองพันยี่สิบห้า ไป เราไปเก็บ puzzle ตรงนู้นกันต่อ ชืบบิน ลงไป อึบ อึบอึบ ชืบนี่แน่เออมา ต่อยต่อยเอาตกไปแล้ว เอาอันนี้นี่มันมีมาอีก จึ๊บต่อยฮี ทำไปทำไม ต่อยฝั่งนี้เออ กระโดดขึ้น จึ๊บจึ๊บ นี่แน่ โอเคเก็บครบแล้วตรงนี้มีอะไร อ๋อ ทางกลับลับอีกแล้ว ใช่ใช่ใช่มีมีอันนี้มีอันนี้ โอ้ ไอติมกินได้ไหมมีเชอรี่ แม่ใครชื่อเชอรี่ขอโทษด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ มีแค่ทางอันนี้ ชึบ เย่เย่โอ้ ดูดเข้าไปแล้วอ่ะ ชิว เงยช่วยด้วยโน่มาอีกแล้ว จึ๊บไปกันต่อ